เนี่ยข้อสาม
ใช่ค่ะ
พี่ฝน กดกล้องเลย
หกหกคนอยู่ตรงประตูค่ะที่เหลือเข้าด้านในค่ะ
กดอันใหญ่กดอันใหญ่
ที่กดแล้วนะ เอ็นนะ
ลงมา นู่นบนหลังคานู่น
พี่อส
เชิญเชิญเชิญครับรู้ตัวเองครับรู้ตัวเองครับ เนี่ยพี่ตู้ที่เอฟกดเงินบนนี้เจอไหม เมื่อกี้ตอนเข้ามา
เออเจอเจอแค่แค่ตรงนี้ครับ อันนี้เริ่มแต่งตัว
ไปเอสใจสู้เว้ย นี่นี่นี่ ตั้ม ใครนั่นน่ะ แม็ก จับ อัน นู่นพี่ไปนู่นนะกูไปดึงอยู่ตรงนู้นแหละนู่นไปแล้ว แล้วจะมีอสคนหนึ่งตามไปมุมนู้นนะเนี่ยมีอยู่อยู่สองคน